บ่เผ็ด
ของหวานหลบซองโอ้ยสีเข้ากันเลยค่ะสีเข้ากันเลย
มา อุ้ยสีของเขาก็ประมาณ สีของเขาก็ไม่ป่าเลย
เบิ้งพี่เซนเตอร์เข้ากันครับ
เขียวไปเสมอ
ได้เวลาไปทำงานค่ะ9 โมงกว่าแล้วค่ะ เขา9 โมงหาเนาะค่ะเนาะ รีบนะคะจัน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 ค่ะยางสิ่งค่ะเพื่อที่จะไปทำงานค่ะ คนอื่นสิ่งรถเปิดประทุนค่ะว่าเป็นหยังค่ะ เพชรก็มีประทุนคือกันเนาะค่ะเนาะ ต้องระวังค่ะมือเดียวมือหนึ่งท้าย มือหนึ่งสิ่งค่ะมาเบิงว่า สิเกิดหยังขึ้นค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะโรงเรียนหอบนิดนึงเด้อค่ะหอบอาการก็จะหอบเพราะอะไรคุณรู้ไหมขึ้นเนินด้วยล่ะค่ะ โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย เหลืออีกประมาณ4 นาทีเขาทำงานค่ะ Good morning Kan jeg gå forbi? Sorry sorry โอ้ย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  unnskyld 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 <laughs> เดี๋ยวพัดสมปรกแก เบิงวิวค่ะอย่างสวยงามเลยค่ะหงส์กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสุขสนานเนาะค่ะ วิวหลักล้านในหนาฮ้อนของนอร์เวย์นะคะทินนี่ก็ยังงามคือเก่าค่ะ เป็นหนาฮ้อนครั้งแรกที่เพชรพาปั่นจักรยานมาเบิงรอบนี้เด้อค่ะเพราะว่ามื้อนี้เพชรคิดว่าเพชรสิพาไป เพื่อนๆไปกินอาหารบ้านหมู่ค่ะไปกิน บ้านน้องซี่เมนูหยังมาเบิ่งกันเลยค่ะทางนี้ก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นเมนูหยังเขาเอิ้นว่า มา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 ยูทูบเบอร์ฟ้าวมากิน มากินอาหารบ้านข่อยก็เลยต้องฟ้าวไปนะคะเด้อเพราะท้องเท่านั้นที่ทำให้เราต้องไปนะคะเลิกงานแล้วก็ไปค่ะเพอเมื่อวานนี้เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ให้ลูกและสามีเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะถึงเวลาของข่อยแล้วค่ะอากาศดีอย่างนี้มีหรือที่เราจะกลับบ้านเร็ววัน หลังจากเลิกงานเนาะค่ะ เราก็จะไม่กลับบ้านเร็วนะคะ เห็นวิวทิวทัศน์อดบ่ได้ต้องถ่ายมาฝากเพื่อนฝูงค่ะเพราะว่าเพชรก็อยากให้คนอื่นๆเห็นวิวงามๆคือกันเนาะค่ะเนาะบ้านเฮาตอนนี้ก็ฝนตกแล้วทางนอร์เวย์ก็เข้าหน้าร้อนค่ะจักหน่อยก็สิปิดโรงเรียนค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะเข้าบาเล่แล้วก็ตรงนี้ก็สิเป็นที่เลี้ยงแกะค่ะหน้าร้อนเขาจะปล่อยแกะมานอนอยู่ตรงนี้กินนอนอยู่นี่จนถึงหน้าหนาวก็ถึงสิย้ายเนาะค่ะนี่ก็ฟาร์มค่ะฟาร์มเขาปลูกข้าวบาเล่ค่ะบางปีก็ปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าปีนี้ ปลูกข้าวบาเล่ค่ะวิวทิวทัศน์จะสวยงามค่ะเป็นการออกกำลังกาย ไปในโตอีกที่หนึ่งค่ะความสนุกสุขสนานรอเราอยู่หลังจากที่เฮ็ดงานมาเมื่อยเมิดมื้อมันเว้นเนาะค่ะถามว่าเพชรเมื่อยบ่ในการเฮ็ดงานบางเทื่อมันก็เมื่อยบางเทื่อมันก็ม่วนค่ะคะเข้ากันไปค่ะเป็นงานที่เราชอบทำยังไงก็ไม่เคยเหนื่อยทำยังไงก็ไม่เคยเบื่อเนาะค่ะเนาะ จุดแลนด์มาร์คค่ะวิวทิวทัศน์ มือหนึ่งปั่น มือหนึ่งจับกล้อง อย่าล้มทิ่มแขวเด้อ ทิ่มแขวบ่เป็นหยัง อย่าไปซนเขาเจ้า เดี๋ยวอาการจะเป็นห่วง เบิ่งวิวทิวทัศน์ค่ะ เลิกงานแล้วบ่อยากกลับบ้านกลับซองเนาะค่ะ ไปหาหมู่พวกด้วยเนาะ บ่แม่นเป้าหมาย ปั่นจักรยานเลาะเบิ่งผู้บ่าว แล่นออกกำลังกาย บ่ได้ เฮาก็สิเห็นฝูงหงส์เรื่อยๆเนาะค่ะ ตลอดเส้นทาง ช่วงนี้หน้าร้อนค่ะ หงส์ก็ออกลูกเรียบร้อยค่ะ โอ้ย ผู้สาวไปไสน้อ มีแต่ผู้บ่าวทั้งนั้นแหละ ว้าว แต่ว่าสามีเขา ก็ซ่างแล้วเนาะ ว่าแต่เป็นผู้ชายแต่เบิ่งนะ รถก็เริ่มติดค่ะ นี่คือคอกม้า สิมาเก็บขี้ม้านั่นล่ะค่ะ หน้าร้อนแล้ว เป็นทุ่งดอก ดอกเขาเอิ้นสเมอร์ สเมอร์เนาะ ดอกบัตเตอร์ ดอกบัตเตอร์ ก็จะสังเกตเนาะค่ะ จะบ่ค่อยเห็นคนแล่นออกกำลังกาย เพราะหยังฮู้บ่ค่ะ เพราะว่ายิมเขาเปิดแล้วค่ะ ดังนั้นก็คนจะไปยิมเสียมากกว่า เสียเงินแล้วต้องใช้ยิมให้คุ้ม เพชรกับคนหนึ่งล่ะค่ะ ต้องเริ่มไปยิมล่ะค่ะ ไขมันหรือว่ากล้ามเนื้อโควิดต้องหายไปพะนะ <laughs> สะสมกล้ามเนื้อมาโดนเนาะค่ะ ส่วนโควิด ปั่นจักรยานทั้งหญ้า ฝืดขนาดค่ะ เมื่อยตาหน่าย ในที่สุดก็มาฮอดแล้วค่ะ ฮ่อ เบิ่งจากุซี่ จากุซี่ จนเก่าหมดแล้ว บ่ได้เล่นจักเทื่อเด้อค่ะ Hei dere! Så hyggelig å se dere. Hva gjør dere? Ah. Oi, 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 kan jeg få lov å smake? โอ้ ใส่ปากแล้วมา Hvem som kommer nå? ในที่สุดเฮาก็มาเจอแล้วเด้อค่ะ แม่ครัวนกน้อย โดนๆปีได้กินค่ะ
คนน่ะ เว้า
ส่วนแม่ครัววิไลวันนี้เมนูอะไรเธอ โอ้ย ลอดช่องสิงคโปร์เสียใจไม่มีน้ำตาล เอ้ย บ่มีน้ำแข็ง ส่วนนี้คือสาวอุบลคนโก้ค่ะ พี่อูคนสวย
คุณน่ะ
น้องนัทไปเก็บผักมาเป็นไงมั่ง
ไปเก็บผักมาตรงนั้นนั่นแหละ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเค ส่วนสาวแอก 3 ปีดีสาดบ่เจอจักเทื่อ จะกี่ปีแล้วอะ
โคโรนาค่ะ
ตั้งแต่โคโรนา
ว้าย ผู้ใดล่ะวะโมโหใส่โตแอก หลังเธอน่ะ เบิ่งแน่ น่ากลัว
ไปล่ะ
น้องแอกใหญ่ไปอยู่บ้านสวยซี่กันเลยบ่มาแถวนี้เด้อค่ะเศร้าครบซี่ว่า เมนู
เห็นงานนะ
สรุปนี่สิกินทั้งซอยเลยบอกค่ะจักอันยังเยอะแยะมากมายอร่อยนี่
กินเหมือนหมู่บ้านค่ะ
โอ้ยกินฉันกินไม่ลงฉันกินไม่ลง กินมาลอยกินมาลอย ไม่ได้ไม่ได้มันเจออาหารเยอะอ่ะกลัวอ้วนกลัวอ้วน
ไอ้นกก็จะมาเสียนค่ะต้นสูงเนาะไอ้ตัวกินจะเสร็จนะ
ไอ้นกกินทุกอย่าง แล้วมันเผ็ดไอ้นี่แม่ครัวนกหน่อยกี่ปีแล้วมาเจอกัน1 ปีเนาะตั้งแต่โควิดใหม่ๆเนาะ1 ปีอีหลีอีหลีเด้บ่ได้คือเด้ บ้านไอ้นัดล่าสุด เข้าไปเจอบ้านไอ้นัดล่าสุดปีไหนแล้ว
ตั้งแต่ก่อนโควิด
ก่อนโคโรนา
เอาก่อนโควิดมันบอกจนใหญ่บ้านหลังที่สอง เราก็เจอแม่ครัวหัวป่า แม่ลูกอ่อนเฮ็ดอีหยัง
เมียน
นี่แม่ลูกอ่อนอ้วนขนาดเลยเบิ่งแหน่ป๊อดอย่าเบิ่งข่อยเด้อนี่บ่แม่นมือว่าข่อยนี่หุ่นดีเฮามาเทียบกันเบิ่งเด้อแม่ลูกอ่อนเอ้ยแม่ลูกอ่อนกับบ่ลูกอ่อนเบิ่งกันค่ะเปรียบเทียบเอาโลดค่ะอเล็กซานเดอร์ส่งเสียงเลยเด้อค่ะลูก
กูเนี่ยสู
ตำบักแตงค่ะ
จิ้มจุ่มพ่อ
สุดยอดเลยค่ะ เบิ่งหน้าคนกินหน้าตาก็จะหายแน่เด้อ
จัดหมูกระทะ
แต่ละคนหาย ส่วนข่อยตำแตงคำแรกแซ่บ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 
ยายเผ็ด
ช่วงนี้คุณครูต้องกินตีนนะคะ เพราะคุณตูครูมดอีหยังโคโรนาล่ะน้องแมมน้องแมมกินตีนไว้ก่อน เมื่อนั้นได้กินไอ้
แอคที่คอที่ชู่หน่อยจ้ะ
น้ำพริกอันนั้นกับน้องแมมนะคะ เบิ้งค่ะตำแตงนะคะคำที่สอง
คอลลาเจนไม่ต้องแล้วไขมันมาแทน
หนูกินคอลลาเจน
เต็งตึงเพราะไขมันไม่ได้
ขอคอลลาเจนนะจักอัน
นี่ก็คอลลาเจนนะคอลลาเจนหมู คือกันนะ
ความแซ่บมาเยือน
ไม่เป็นนี่ดี
แซ่บแซ่บแซ่บ
มากันหลายคน
ให้มันกินโหลดอย่าให้มันกินหนัง
ไปสั่งเวลาสั่งเขาเอาตัวหนังค่ะ
ลอยอองลองอองลองแซ่บนะต้มไปเปื่อย เปิดหน้าต่างออกแน่นะว่าเขาก่อนบอก
ห่อนอยู่เหือกับแตก
เออสุด
มันบ่ได้ห่อนดอกมันเผ็ด
สุดซาสุดซาดกันอ่ะ
บ้างเราบอกแม่อันแม่มันโอ้แม่ลูกอ่อน
มาควนเสียงป่าน่ะนะ
เอา
เพชร
ของหวานหลบซองโอ้ยสีเข้ากันเลยค่ะ สีเข้ากันเลย
สีของเขาประมาณ สีของเขาก็ไม่ป่าเลย
พี่เซนเตอร์เข้ากันค่ะ
เขียวไฟเสมอ
พอหนวดนะ
เขาก็ว่าจะถามเป็นยังคือกินแนวนานคือนางกินเบงเบียง
กินไปกินมาบางคนถวยก็เสียซอนก็เสียขโมยนี่เด้อค่ะนี่ขโมย นั่งบ่ปากบ่เว้านี่คือขโมย นี่ล่ะค่ะ ความอบอุ่นที่คนไทยในนอร์เวย์เฮามีให้กันนะคะ เพชรเชื่อเสมอว่าทุกคนจั่งใดก็บ่เคยถิ่มกันค่ะ ยังสงสารแล้วก็โหยหาความอบอุ่นของความเป็นไทยเสมอค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เพชรแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ